ซะเฮ็ดได้ซำใดก็เอา
โดยโดยสบายดีไปทางไหนมื้อเช้าคือบ่เห็น
เพราะว่าโอ้ขึ้นไปโคกไปหาว่าเทถ้วยนั่นซอยเพิ่น
เอ อ บัดนี้มาดำ
มาดำซอย
หน้าผงคือเก่า
นะผมซอยเพิ่นนี่แหละเฮ็ดได้เฮามันบ่มีเด้ซะนะผมก็คอยเฮ็ดไปนี่แหละ
เนาะ เฮ็ดหน้าหลาบ่หรือว่าเฮ็ด
อืมก็บ่ลาเลยเฮาก็เฮ็ดไปตาม
เนาะ เพราะว่าหากะเข้าพรรษาเนาะ
จำสาหมู่คู่กันยังบ่ได้แล้วคือกันนั่นนะ
อืมยันว่ายันว่าคือเพิ่นเว้านี่ดำหน้าหลาบ่ทันฝนหลายห้ากล้าแหงบ้างขั้วเฒ่าเป็นแหงล่างแบบนี้
โอ้มัน มันบ่ มันบ่แม่นดำนาลาบ่เพราะน้ำได้หาดอกเฮาเฮาก็ในใจก็อยากได้ทันผลหลายหาอยู่ดอกอยากทันผ้าหลายปีอยู่ดอกเห็นไหนมันบ่ทันเพิ่นบ่ให้แนวนี้นะ
เออ เนาะ
คือแนวนี้แหละนี่ คืออยู่เพิ่นก็ให้เล็กๆน้อยๆอะนะ
แต่ว่าบ่พออ่างบ่พอได้น้ำได้ใน
โดย
อ
เพิ่นบัดให้เฮาบัด
ืม
ตอนพุ่นตอนเป็นเม็ดเป็นหน่วยสิได้เก็บได้เกี่ยวแล้วเอาพุ่นลอยน้ำอะนะ
โอ
ตอนเฮาสิ้ได้อันนั้นสิได้อยู่ได้กินเพิ่น มาให้แบบนั้นน่ะนะ
เนาะ
มาตอนแนวนี้เพิ่นบัดบ่ให้เฮาอะนะฝนผ้าก็ได้อย่าบ่ประมาทเพิ่นดอก เรื่องธรรมชาติเฮาก็
เนาะธรรมชาติถ้าเพิ่นตกถ้าเพิ่น
โดย
อันนั้นพุ่นแหละ
เพิ่นให้จำได้เฮาก็เอาจำนั้น
แม่นแม่น สิแล้วเพิ่นเว้า ดำหน้าหล่าบ่ทันฝนได้ห้า กล้าแหงบ้างขั้วเฒ่าแหงล่าง
อย่านะอย่ามาช่อยนะนี่ก็ได้
แม่นบ่น้องจ้อย <laughs> พี่น้องเอ้ยเล่มาแล้วบ่ต้องน้อยใจดอกมืดมาแล้วพุ่น
เอ้ยมืดมาก็พอได้ซ้ำนั่นแหละมืดมาคราวเดียว
มืดมาแล้วบ่ต้องห่วงบ่ต้องห่วงมื้อนี้ตกแน่นอนมื้อนี้นะ
ตกคู่มือเฮ็ดจั่งใดมันเพิ่นบ่ตกเพิ่ง
มื้อนี้ตกแน่นอนพี่น้องเอ้ยบ่ต้องห่วงบ่ต้องน้อยใจดอก บ่ต้องน้อยใจมื้อนี้หาเดี๋ยวมันก็มาให้นี่เริ่มมาแล้ว เพิ่นปั้นมาแล้วเพิ่นปั้นมาปั้นมาปั้นมา
เอ้ยเพิ่นปั้นมาแล้ว
เพิ่นปั้นมาแล้วใกล้สิฮอดแล้ว
เพิ่นปั้นมาแล้วพอดีเพิ่นก็ป้าปล่อยฮะ
บ่ปล่อยได้คำเพิ่นได้ปั้นแหน่เพิ่นได้จับแหน่บ่มีปล่อยรุ่นนี้ ญาติเจ้าว่าโอ้ยตกยังดุดันแท้สิไปสิมาทางใดก็ยากว่ะ
โอ้ยคอย โอ้ยคอยอยากให้มันตกนี่พอได้มันแล้วนี่มันนี่
อืม
ยันมันบ่ตกให้มันแล้วมันทั่วนี่ฮะ
เนาะตกให้แล้วให้ทั่วใครอยู่เนาะผู้
เออ
คอลงไปก็ยังบ่ไกลๆนึงพี่น้องเอ้ยผู้
ต้องให้มันแล้วมันทั่วนี่นะ
เพิ่นก็ว่าให้ลาก็บ่ได้ลาดอกหมู่ก็ยังบ่ทันแล้วยังลาอยู่แถวนี้นะ
ยังหลายอยู่นะ
ยังพอได้ดำอยู่
ทำแบบคือเพิ่นผู้มีแน่นะจักมีหยังดูดน้ำดูดในใช่กะ ได้แล้วก่อนหมู่
เนาะ
เฮาบัดบ่มีอะนะ
มีมีหนองน้ำบัดบ่มีจักดูดน้ำ
บ่มีจักดูดน้ำ เฮ็ดอันไหน
ก็ มีอย่างหนึ่งเสียอย่างหนึ่ง
หน่อย
ยากอีกบัดนี้
แต่ก็อยากได้คือหมู่อยู่เฮ็ดได้เงินคำบ่มี
เนาะ เงินคำกับแก้วก็หายาก
หายากแหละ
คู่มือนี่พี่น้องเอ้ยเศรษฐกิจแบบนี้ การงานกับน้ำบ้านน้ำเมืองเฮาก็ หาก็ งานกับบ่พออันว่าสิมีงานเป็นตาได้เงินนะครับเนาะอยู่บ้านเฮาแฮงเต็ก
อยู่บ้านเฮาแฮงหาเงินหาคำยากไปก็ได้
จนว่าสิบ่มีฮอดอันว่าช่องทางหาเงินด้วยนะในบ้านเฮานี่
น่ะ
เฮ็ดหยังสิได้ในบ้านนี่เอาเฮ็ดทานเอาเท่านั้นเอา
อ่าเท่านั้นแหละก็ไปเฮ็ดทานเฮาบ่มีไม้มีหยังก็ไปซื้อไม้หมู่ก็
บ่ได้
เงินน่ะบ่ได้เฮาบ่มีเงินซื้อเด้ใช่บัดนี้
บ่ได้ฮอดว่างบประมาณเนาะ
เลย
ค่าน้ำมันรถ
บางเทื่อเฮาซื้อไม้มาซื้อสมมุติซื้อสี่ห้าแสนเฮามาไปเฮ็ดน้ำมันน้ำมันเด้บัดนี้
แม่น
มาขายบ่ได้กำไรซ้ำขาดทุนก็มี
บางเทื่อบัดเอาลงเตาบัดเตารู้เตาอันนั่นบัดใหม่เป็น
เป็นขี้เถ้าขี้ฝุ่น
ขี้เถ้าเบิดบัดแห้งขาดทุนบ่มีทุนบัดนี่
บ่มีเป็นหนี้เป็นสินหนูอีกบัดนี้
โอ้ยเนาะเฮ็ดหยังกะเสี่ยงนำตัวนี้แหละพี่น้องเอ้ย
ต้องเสี่ยงเฮ็ดได้เฮามันทุกข์ยากเสี่ยงก็ต้องจำเป็นต้องเฮ็ด
มันบ่คือได้อันว่า
เฮาบ่มีเงินมีคำเด้ถ้าเฮาทุกข์เฮายากล่ะก็จำเป็นเฮ็ดไป
มันบ่คือได้นายอันนายทุนเพิ่นลงทุนคือแบบบริษัทเฮาไปเฮ็ดเอาให้งานสู่เอาสิเนาะ
โดย
ต่างกันได้พี่น้องเอ้ยคือความเพิ่นเว้าอยู่ได้นี่
จำเฮาทุกข์ยากเลยมันเฮาไปว่าแล้วเฮาไปเอาเงินทุนเพิ่นมาเฮ็ดก่อนหั่นนะ
อืม
เฮาไปยืมของเพิ่นก่อนมาเฮ็ดค่าน้ำเมือกน้ำมันเฮาก็ไปเอาเพิ่นก่อนนำเพิ่นก่อนมาแล้วก็เฮ็ดงานใช้หนี้เพิ่นแต่ว่าใช้หนี้แล้วก็ไปเฮ็ดถ่านมีไม้มีหยังก็ได้
คันว่าไม้เพิ่นนี่ก็เพิ่นขายก็รถหนึ่งก็แพงเติบเนาะ
เพิ่นหักหนี้ที่ทีนี้กลางเทื่อก็เฮ็ดช่องทำเตาก็บ่พอหนี้เพิ่นเฮ็ดที่ยืมเฮ็ดไปนำยืมเพิ่นไปนำพอได้ซื้อกินแหละซื้อพริกเกลือแป้งนัวเฮือนซานเฮาแหละทุกข์ยากเด้ค่ะเฮ็ดไป
อืม พอได้อันซื้อกินคำว่ามันได้ตัวใดมันได้อันแน่ก็ขายอยู่เนาะ
เออ
คันตัวใดมันขาดทุนนี่ติ
ตัวมันขาดทุนก็เฮาก็พื้นต้องสู้คือเก่าเพราะว่าเฮาเป็นหนี้เพิ่นมาเฮาเอาของเพิ่นมาแล้วเด้
แถวนี้คือว่าเห็นมีสวนอ้อยสวนอันนั้นอยู่เพิ่นบ่ได้จ้างบ่ยามนะ
จ้างคือเก่าจ้างแต่มันยามนี่เพิ่นนี่เด้มันยังบ่ทันใหญ่เฮาก็หาอื่นแนวอื่นเฮ็ดไปก่อนนะยามเพิ่นจ้างตัดอ้อยตัดหยังเฮาก็ไปตัดอ้อยตัดหยังนำเพิ่น
อืม คันยามฝนนี่เฮ็ดแบบใดหาเงินแบบใดยามยามฝนนี่
คือยามนี่รับจ้างดำไร่ดำนาไปนี่แหละแล้วไร่แล้วนา
จ้างดำไร่ดำนาคำว่าบ่ได้ดำไร่ดำนานี่คันดำนาแล้วแล้วเด้เฮ็ดหยังบัดนี้
อ่าดำนาแล้วก็เฮ็ดหยังไปหาขี้จอกขี้ชี้ไปจั่งซั้นเลย
ไปหาขี้ซี่ขับเฮ็ดออกไปหาเฮ็ดเนาะ
หาเฮ็ดไปจั่งซั้นแหละ
คำฮอดยามแล้งนี่
ยามแล้งยังพอว่าคำยาม
ยังพอนั่นอยู่เนาะ
นานี่ก็ยามนั่นก็ไปเกี่ยวรับจ้างเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเพิ่น
ยามเกี่ยวข้าวนี่ไปหารับจ้างเกี่ยวข้าวเพิ่น
อ่า
ก็พอได้อยู่พอได้แก้พอได้ซื้อพริกเกลือเป็นงัวตัวนี้เนาะ
ไปซื้อเกลือแป้งนัวเฮาแหละครอบในครัวแหละ
คันยามนี่ไปหาขี้ซี่นี่ได้อยู่บ่หาขี้ซี่แต่เก่า
ก็ได้มือได้มือบ่แล้วเก็บสะสมไว้ไปเรื่อยนะเฮ็ดอันใด
ได้ได้มือหนึ่งฮอดบ่โลหนึ่ง
บ่มือฮอดมือบ่มือบ่ฮอดซ้ำก็ได้มาสะสมไว้
เออ
รวมกันไว้
โลหนึ่งนี่ขี้ซี่โคกบ่ทางนี้ขี้ซี่โคกไงเนาะ
ที่โคกนั่นแหละ
โลหนึ่งลายไปได้ขี้ซี่โคกเป็นขายทางนี้
ข้อยก็ไปขายก่อนเท่าใดเช้ากว่า
ซาวกว่า อ้าวคือบ่แพงเนาะ ข่อยเดี๋ยวว่าฮอดสี่ห้าสิบเลยนะ แม่นบ่น้องเตี้ย
และคอยก็บ่ได้โดนแหละ
เจ้าบ่เคยขายเทื่อบ่
โอ้ยเคยหาแต่โดนแหละ
ขี้ซี่อันไหน
โดย
เออเจ้าหาทางไหนไปขายมาก่อนนะ เอาแถวนี้
โดย ก็ยังบ่ได้ตัด
เออเอาแถวนี้แต่ยังไม่ได้ตัดพุ่น
โดย
หาหกกกนี่พอรู้
ใกล้ พอได้อยู่โลนึง
เออหาตั้งแต่พุ่นตั้งแต่ว่าเริ่มทางปลูกมันตะกี้พุ่นไปขาย
โดย
จนลืมเลย ตั้งแต่โลหนึ่ง
บ่ได้ไปอยู่
หาพันสี่พันพุ่นเนาะ แถวบ้านเขาซื้อโลหนึ่งสามสิบสี่สิบใดๆ สี่โคกใดๆ แถวเจ้ายังว่าสี่โลหนึ่ง ซาปลายพันอยู่
ขี้บ่งาม
อืม เพื่อสิ ได้นี่กะ ขี้ซีนี่กะอึดต้นมันแหละทั้งนี้
บ่มีต้นมันจัง
เนาะ
ตะกี้ก็ลาย
บ่มีข้าวต้นมันครับ
ไอ้ต้นมันเพิ่นก็ดันเฮ็ดอ้อยเฮ็ดหยังนั่นแหล้วเพิ่นผู้มีเงินมีคำก็ได้
เนาะ
เออ
ต้นมันก็
เอาผู้บ่มีแล้วก็ ทนสู้หาไปทางอื่นไป
คันว่ามีอัน มีงานมีการเฮ็ดใครอยู่เนาะ
เนาะ
พอได้อันว่า
พอได้เฮ็ดงานก็ได้
เฮ็ด งานเหตุการณ์
ก็บ่แม่นเนาะว่าสิดินกินเขียวนะฮะ
โดยจังมือสิแล้วนี่
ฮะ
จังมือสิแล้วดำไปนี่
เออก็จะประมาณเป็นอาทิตย์พุ่นแหล้วค่ะแบบนี้ก็ได้ คอยไปเรื่อยนี่นะเฮ็ดไหนกล้าแน่
เก้ามือสิบมือพอได้เนาะ
อืมบ่แน่เนาะโดย
ดำพงบ่มีน้ำมีใน
มีงามสวยแล้ว
ผู้พี่น้องลูก
มีจักคือหมู่แหละใครแน่
ลูกป่ากับน้องติ๊กอยู่ไกลไกลผู้ คอยไปขมิมอยู่ เมื่อยแล้วเพิ่นว่าลูกป่าเพิ่นกะ บ่ได้ยินเสียงปากมื้อนี้
เงียบเลย
เงียบจิตมื้อนี้พี่น้องเอ้ยผู้ โต๊ะเบิ่งสิดึงภาพมาให้พี่น้องเบิ่งจึก เห็นบ่พี่น้องผู้ หมุนให้เบิ่งเลยพี่น้องนี่ลูกป่าเห็นบ่นั่งนั่งไห้แล้วพี่น้องนั่งไห้แล้วทั้งน่ะ
<laughs> หนังให้แล้วน้องลูกหลา
ลูกป่าบ่แม่นนั่งไห้แล้วบ่ทางหลังน้องติ๊กผู้ หาเบิ่งยากได้พี่น้องเอ้ยดำนาแบบนี้ ดำดำใช่แบบ แบบเดินเลยพี่น้องเอ้ย เมื่อก่อนนี่เห็นแต่ เพิ่นเฮ็ดให้เนาะอันเอาข้าว เพิ่นนำเป็นเม็ดน่ะเนาะ
โอ้
เพิ่นนำเป็นเม็ดเลยนะอันนี้เป็นอันนี้เลย บัดนี้
ใจ เนาะ ตัดใจว่าซั่น ที่มาท้องเธอลงทางที่ลบกัน
หยังน้องเตี้ย
ลำเพลง
บ่เมื่อยดิหานี่ฮะ
เมื่ออยู่ก็อยากลำเพลงพอได้คลายเครียดคำเมื่อยนะ
เออ น้องปลาขัดคนว่า ล่าเริงแท้ยังเงียบแหละมื้อนี้ เมื่อยแล้ว สลบแหละ ขึ้นไปนอนนี่สลบรถนี่ฮะ <laughs>
ลบแห้งแล้วปลาเมื่อยแห้งแล้ววันนี้ มาปากเอาเอาเลย
น้องปลาเมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ยผู้ ฮอดบ่ปากตอนบ่ายนี่ เมื่อยแห้งเบิด ยังแต่สองหนุ่มผู้นั้นยังหันอยู่ซักจุบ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 อยู่
เมื่อยดอกสองหนุ่มมานะ
แล้วก็น้อง น้องเตี้ยนี่ก็ยังนั่นอยู่นี่ ยังบ่เมื่อยน้องเตี้ยนี่ยังแห้งหลายอยู่ <laughs> เมื่อยพุ่นพุ่นเมื่อย น้องลูกป่าเมื่อยเบิดแห้งอีดี นั่งแอเล่บ่สนใจไผ ตายตายพี่น้องเอ้ยบาดนี่
น้องติ๊กก็จะบ่ปาก
แมนเริ่มแล้วเริ่มเมื่อยแล้วเริ่มเมื่อยแล้ว มาเด้อไผสิมานี่ ผู้บ่าวแถวใกล้นี่มาดับหน้าน้ำน้องติ๊กแหน่ น้องเตี้ยน้องลูกป่านี่ อ้อมแอมแถวบริเวณนี่แหละ
บ่มีดอก
ทางแวพดผอกพดผางโลมาแถว
อืม
นี่
มี
ดงมะกอบอเนาะแล้วก็ โลมาแถวนี้แหละน้องเตี้ย
เรามาแต่ทางเหนือพุ่นรถเนาะเรา
มีทักหน้าบ่าวคำไผเอ้ย
แมน ทางเทิงบุญกะ นาคำใต้ โลมา มาได้มาดับนาซอยได้นี่บัดอยากมาแต่ฮ้อนยามแล้งยามอันนั้นมาแหละบ่ได้ได้เนาะน้องเตี้ย
โดยคำคอยอยากได้นี่คอยอยากได้ยำดำนาบ่
เกี่ยวข้าวบ่
เกี่ยวเขาบ่ กายนั่นแหละเบรกได้ ยามนี่แหละ
<laughs> โอ้
เราไปตาอกเลยเนาะเรา
พี่น้อง มาเด้อผู้บ่าวอยู่แถวใกล้อ้อมแอม นี่เนาะ สามสาวพี่น้อง น้อง
เอาได้ไหมราคามันไหนนี่
เตี้ยน้องติ๊กน้องลูกปลา มาดำนาซอยนี่เด้อว่าซั่น คันว่าสิมาแต่ยาม ข้าวเหลืองเพิ่งแล้วแหละ ถ้าน้องเพิ่นก็บ่อยากกัน อันนั้นปานใดคันมาแหละคำว่าจริงใจแล้วมายามนี้โลดเพิ่นว่า
โดย
มายามนี้
ผู้บ่าวก็จากมาลิ้นแต่ยำแล้วเขาแล้วน้ำแล้วแล้วน้ำ
คอยจะมานั่งเป็นพระเจ้าเพิ่นว่า
มีแต่อยากมายามมันข้าวเหลืองเพิ่งแล้วแหละ คันมายามนี้ยังว่าพอสิได้อัน ซอยดำเนาะน้องเตี้ย
โดย
ผู้สาวกับบ่มีเนาะสิมาดำสิมาชอนหนุ่มกะ
บ่มี
สาวเขาแล้วเลยเขาว่า
เก็บ
เนาะ
เห็นแล้วยันเขาเล่นค่อย
ผู้สาวก็ อึดอีหลีแถวนี้ได้ ผู้บ่าวก็อึดผู้สาวก็อึด เนาะ พอจะอึดแล้วจ้ะ มายามใด บ่ค่อยเห็นมีแต่ เท่านี้ผู้สาวนี่
มีแต่ผู้เฒ่าแก่แช่ชรานี่เนาะ
แม่นส่วนหลายก็มีแต่คนเฒ่า นั่งเผาลูกเผาหลานอยู่เฮือน
อืม
ย่านลูกหลานไปลิ้นบ่จักทางหานั่งเผาไว้
อืม เป็นน้ำลูกน้ำหลานไปบ่เป็นท้าเพิ่นก็ได้
แม่นแม่นแม่น
เป็นอยู่ก็แต่บ่หันบ่แห้งเลยก็ บ่หันที่น้ำลูกน้ำหลานแล้วเพิ่นก็
เนาะ